ถ้าคุยกันเล่นๆอย่างนี้มันผิดไหมคะแบบเฮ้ยสมมติเป็นเพื่อนสนิทกันเนาะ
ต้องมานิยามคำว่าบูลลี่ก่อนนะครับว่าบูลลี่เนี่ยคือการกลั่นแกล้งกันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่สบายใจไม่ว่าจะเกิดจากทางกายหรือใจหรืออารมณ์ก็ตามนะครับทีนี้มันมีคำคำหนึ่งอย่างถ้าสมัยก่อนเขาบูลลี่เนี่ยถ้ารู้ว่าตบการต่อยการซ้อมอย่างเงี้ยอันนี้บูลลี่ชัวร์ไม่ต้องเถียงกันนะครับ
ค่ะ อืม
ถามว่าคนปกติถูกทำลายร่างกายเนี่ยก็คงไม่มีใคร happy อยู่แล้วอะ
ค่ะ
บูลลี่ถ้าสมัยก่อนเป็น physical bully คือ
ค่ะ
ทางกระทำทำลายร่างกายแบบกลั่นแกล้งกันทำลายร่างกายเนี่ยชัดเจนแต่ว่า ในหลังๆมาเนี่ยมันจะมีการบูลลี่ด้วยคำพูด
อืม
หรือมันจะเป็น cyberbully คือบูลลี่กันทางพิมพ์ข้อความ
ทางโซเชียล
โซเชียลมีเดีย
อ๋อค่ะ
นะครับ ซึ่งอันนี้มันก็จะมีความรุนแรงความซับซ้อนอะไรอีกเยอะแยะไปหมดเลยแต่ว่า วิธีการสังเกตว่าจริงๆอ่ะไอการคำพูดเนี่ยเมื่อไหร่จะเรียกว่าล้อเล่นกับเพื่อน หรือเมื่อไหร่เรียกว่ามันคือการบูลลี่
อืมค่ะ
เขาตัดกันแค่นี้เองครับตัดว่าคนฟังอ่ะรู้สึกอย่างไรดังนั้นการที่เรารู้สึกโอเคหรือเฉยๆกับคำเนี่ยคนที่รับฟังเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกเหมือนเราก็ได้ดังนั้น
อืม
การจะพูดเรื่องลักษณะท่าทางบุคลิกภาพสูงต่ำดำขาวพวกนี้เป็นเรื่องที่จริงๆไม่ควรเอามาใช้ละ
อืมบุคลิกภายนอกอภินันท์ภายนอกอย่างนี้ใช่ไหมคะที่มีคนมาเรียกกัน
ใช่หรือรสนิยมทางเพศเนี่ยไม่ควรจะเป็นเรื่องที่มาล้อเล่นกันนะครับแล้วก็เพราะว่ามันก็จะเสี่ยงต่อการที่จะ
อืม อย่างค่ะ ผิดใจกัน
รู้สึกไม่โอเค แล้วก็คนรับฟังต้องบอกก่อนว่าถึงแม้ว่าวันนี้วินาทีนี้เขาโอเคกับคำนี้แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะโอเคกับเขาทุกเวลาทุกโอกาส
ผิดใจกันได้ อ๋อ
อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเผลอไปพูดตรงแบบพูดกันสองคนไม่เป็นไรไปพูดต่อหน้าสาธารณชนขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาอาจจะเกิดความอับอายก็ได้หรือรู้สึกไม่โอเคืก็ได้หรือเมื่อเวลาผ่านไปอ่ะวิธีการมองคำเหล่านี้เขาไม่เหมือนเดิมเขาอาจจะรู้สึกแย่ทีหลังก็ได้ดังนั้นบอกคิดว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นการล้อเล่นเนี่ยเอามันเป็นคำที่เรามั่นใจว่าอีกฝ่ายเขาโอเคมีการพูดคุยกันถามว่าเธอโอเคเปล่าอะไรเงี้ย
อ ม ค่ะ
ส่วนคนที่โดนเองเนี่ยสำคัญก็คืออาจจะต้องบอกเพื่อนตรงๆว่าคำไหนไม่โอเค